สังขารเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองถูกต้อง ความคิดความนึกความรู้สึก เขาทำงานของเขาถูกต้องไหมถูกต้องรูปนามทำงานถูกต้องไหมถูกต้องและไม่ถูกต้องคือ
เราไปแทรกแซงเขา
แต่ที่เนี้ย แล้วเราบอกว่าถ้าเราไม่แทรกแซงหนูก็ยังมีหนูอยู่มันจะเป็นยังไงปล่อยให้มันเป็นยังไงมันจะว่ามีหนูก็ปล่อยให้มันหนูแต่เราไม่ยุ่งกับมัน
มันก็จะบอกว่าไม่เข้าใจ
แล้วไม่เข้าใจก็ปล่อยมันไม่เข้าใจก็ไม่ต้องยุ่งกับมัน มันจะนึกคิดอะไรขึ้นมามันจะพยายามจะมีสติก็ปล่อยให้มันทำไป แต่ไม่ยุ่งกับมัน
อือฮึ
เข้าใจป่ะไม่ยุ่งอะไรกับมันเลย มันจะเป็นอะไรก็ได้ปล่อยเขาทำงานอิสระแต่ทีนี้ไม่ได้ปล่อยเขาทำงานอิสระสิ
ค่ะ
พยายามจะแทรกแซงปรับแต่งไปให้ปรับปรับแต่งแต่งปรับปรับแต่งแต่งมันก็แรงอัดสิเหมือนแบบฝนตก
ค่ะ อืม ค่ะ
เราพยายามจะไปบอกหรือไปพยายามให้ฝนไม่ตก
อืม
เราเป็นคนบ้าเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหมกูอยากให้แดดออกทำไมมึงต้องไปยืนดักฝนตก อย่างเงี้ยเราก็ไม่สบาย ใช่ป่ะเราก็ป่วย แต่นี่ถูกแล้วนะไอ้ที่เป็นอย่างเงี้ยแม่ครูเป็นกับแววมากว่ากับแวว10
อืม
เท่านะลูก
อ๋อ
แม่ครูเป็นกับแววมากกว่า10 เท่ายืนยันว่าถูก มันผ่านอะไรผ่านความโง่ ผ่านความโง่มาทุกข์ปางตายอย่างนี้แหละแต่ให้กลับมาน้อมเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เชื่อมั่น เชื่อมั่นในสิ่งที่เราเดินตามท่าน เนาะ แม้ว่าสติปัญญามันจะเป็นยังไงก็ได้แต่เชื่อมั่นเราไม่เอาสติปัญญาเราเอาสติปัญญาพระเจ้าพระเจ้าบอกว่า ขันธ์ห้าไม่ใช่เรา มีแต่สังขารเกิดเองดับเอง ไม่แทรกแซงอะไรกับมันทั้งนั้นเลย มันจะเป็นอะไรปล่อยให้มันเป็นไปเลย นะไม่ต้องพยายามจะยอมรับ ไม่ต้องพยายามจะยอมรับเพราะยิ่งพยายามจะยอมรับมันก็ต่อต้านอีกมันไม่ยอมรับแต่การยอมรับคือหมายถึงว่าการเข้าใจธรรมชาติตามความเป็นจริง เนี่ย การเข้าใจธรรมชาติตามความเป็นจริง มันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เข้าใจธรรมชาติตามความเป็นจริง แต่เนี้ยเราพยายามเนาะ เราพยายามจะแทรกแซงธรรมชาติ
ค่ะ
ใช่ไหม ที่เสียก็ได้ทิชชู่มา เราพยายามจะแทรกแซงธรรมชาติทีนี้มันก็ไม่เข้าใจสิเพราะเราไม่เข้าใจเราเลยแทรกแซง
ค่ะ
แต่ถ้าเราเข้าใจมันก็คือการยอมรับไหมยอมรับ ไม่คุยยังไม่ได้แก้อะไรแววนะ แค่บอกความจริง แต่ทีเนี้ยมันแค่โง่ว่ามันไม่รู้ว่าความจริงเป็นอย่างนี้
ค่ะใช่ค่ะ
มันแค่นั้นเองมันก็ดิ้นดิ้นดิ้นแต่แม่ครูก็รอให้มันดิ้นถึงที่สุดไง รอให้มันดิ้นถึงที่สุดว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไง การตกอยู่ภายใต้อารมณ์ภายใต้ความคิดมันเหมือนคนบ้า มันเหมือนที่กูจะบ้าจริงแล้วกูยังไงกูจะเคว้งคว้างกูซึมจริงกูเหงาจริง กูเป็นอะไรของกูจริงๆอะไรเห็นไหมเราก็คิด ไปวนอยู่ในความคิด เขาเรียกวนอยู่ในความคิด วนอยู่ในวังวนไม่รู้จบ มันไม่รู้จบจบจากสิ้นเลย มันจบสิ้นไม่ได้
ว่าอะไร
คิดวน อ้าวคิดวนอย่างนั้น ที่เรายังไม่ได้น้อมมาถ้าเกิดอย่างนี้นึกถึงพระเจ้า พุทธเจ้าก็ลำบากอย่างนี้แหละพุทธเจ้าก็เดินแบบนี้แหละ เนาะ สิ่งที่เราเป็นน่ะถูกแล้ว มันไม่ใช่ไม่ถูก ถูกต้องแล้วที่มันต้องมีความเห็นผิดก่อนเนาะ เมื่อไหร่ที่ความเห็นผิด เกิดขึ้นเนาะแล้วเราเข้าใจว่านี่คือความเห็นผิด มันก็จะเป็นความเห็นถูกสัมมาทิฏฐิก็เกิดขึ้น บัดนี้สัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นแล้วมิจฉาทิฏฐิก็หายไปเอง คือเราไม่ต้องไปทำลายอวิชชา แววกำลังจะวิ่งใกล้ทำลายอวิชชา ทำลายมันทำไมอ่ะอวิชชามันไม่มีแค่เห็นถูกว่ามันเป็นสังขารอวิชชาทำลายเองไหม
เข้าใจ
ทำลายเอง นะ มันเปรียบเหมือนตัวเราอ่ะเป็นฝุ่นธุลีในอากาศเนาะเป็นแค่อนูเล็กๆในอากาศแต่เวลาเกิดอะไรขึ้นเรานี่คับจักรวาลเลยเนาะ
ค่ะ
แต่เราแค่เตะธุลีในอากาศมันเราขึ้นเครื่องบินอ่ะ มองลงมาแทบไม่เห็นพ่อแม่เราเลย หรือว่าหรือความเป็นเราหรือคนที่เรียกว่าคนเนี่ยแทบไม่เห็นเลยเนี่ยเศษธุลีในอากาศ แต่เวลามันเกิดเข้าไปยึดอะไร ยึดดินยึดน้ำยึดไฟยึดลมยึดโอกาสยึดธาตุรู้ว่าเป็นเราหูมันใหญ่คับโลกอะนะ มันใหญ่คับโลกแต่พอไม่ยึดเป็นไงตัวเราหายไปไหน
อืม
อ้าวตัวเราหายได้ทำไมเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มี เข้าใจไหมตัวเราหายนี่ มันไม่ใช่การกระทำมันไม่ใช่การไปปฏิบัติอะไรถึงขนาดเมื่อวานแม่ครูบอกว่าแช่หรือว่าครูบาบอกว่าแช่แต่การแช่ไม่ให้เห็นว่าอาการอย่างนี้เป็นสังขารปรุงแต่งแต่ตอนเนี้ยเราก็เก็บออกไปเราแช่เราก็ต้องทำให้ไม่แช่
ค่ะ
คอยดูคอยสังเกตว่ามันจะแช่หรือมันไม่แช่ อันนี้มันอยู่กับปัจจุบันไหม
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ก็มันผ่านมาแล้วไง ถูกไหม
ค่ะ
ถ้าเรามีขณะปัจจุบันมันก็ไม่ลงร่องเดิม
ค่ะ
แค่นี้เองมันไม่ลงร่องเดิมแต่บางสิ่งบางอย่างครูบาอาจารย์ท่านให้เรียนรู้เอง นะให้ผ่านทุกเอง ทุกนั่นแหละคือของประเสริฐ ทุกนั่นแหละคือความดีที่สุดที่เราทำมามันกำลังตอบสนองอยู่เป็นความทุกข์ เพราะบนความทุกข์นี่แหละจะมีความพ้นทุกข์ นะ บนความทุกข์นี่แหละนั่นเราไม่เข็ด เราไม่เข็ดเราก็ดิ้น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 ลงจะออกจากนี้ดิ้นให้ตายมันก็ออกไม่ได้เพราะไม่มีใครออก ถูกไหมนั่นก็ปล่อยเป็นเรื่องของมันดิ
ค่ะ
โอ้กูก็โง่เหมือนที่นู้นมันบอกว่ากูก็โง่อยู่ตั้งนานจากเง่าว่ะ โง่อยู่ตั้งนานไปแค่ไขปรับปรุงอะไรไปยืนดูยืนรู้ก็มันเป็นสังขาร มันไม่แต่ที่มันปรุงแต่ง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 ทุกขณะปัจจุบันทุกขณะปัจจุบันทุกขณะเกิดเองดับเองเกิดเองปล่อยให้มันเกิดเองดับเอง ใช่ไหม
ค่ะ
ปล่อยให้มันเกิดเองดับเองแล้วทีเนี้ย มาคุยไปคุยมาอาการแน่นอาการอย่างนั้นหายไปไหน เพราะเราไม่สนใจเราปล่อยให้มันเกิดเองดับเองเพราะเราไม่สนใจอยู่กับการ ฟัง อ่ะแต่พอเราเข้าไปอยู่ในห้องคนเดียวเราก็พยายามอยากให้มันหาย เราก็พยายามจะดึงลมทำสติจะเดินจงกรมนั่งสมาธิเพื่อให้อาการอย่างนี้หายเราไม่อยากเป็นอย่างนี้เราไม่อยากได้อาการอย่างนี้ นี่เป็นด้วยอำนาจของกิเลสไหม กิเลสเราก็ต้องรู้ว่าอะไรเป็นกิเลสถูกไหมอันนี้เป็นกิเลส ถ้าเป็นกิเลสไงเลิกเสีย ละเสียแล้วกลับมาที่ตั้งมั่นที่พระสัจธรรมพระสัจธรรมพระสัจธรรม พอกลับมาตั้งที่พระสัจธรรมพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ก็กลับมาคุ้มครอง นะก็กลับมามีสติเนี่ยแหละ แล้วสติตัวนี้ต้องทำไหม
ใช่
นะแค่กลับ มาอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กลับมาอยู่กับพระพุทธเจ้า อย่าไปอยู่กับมาร แล้วทิ้งพระพุทธเจ้าไปอยู่ความน้อยใจ ทิ้งพระเจ้าไปอยู่กับความโกรธทิ้งครูบาอาจารย์ไปอยู่กับความงอนความแหมใครปล่อยมือจากใครวะกูไม่ได้ปล่อยมือจากมึงสักหน่อยฮะ กูไม่ได้ปล่อยมือจากมึงสักหน่อยมานี่มากอดที่มา แม่ครูส่งมึงถึงฝั่งแน่นอน จงเชื่อมั่น จงเชื่อมั่น จงเชื่อมั่นว่ากูส่งมึงถึงฝั่งแน่นอนมึงถ้ามึงไม่ดื้อนะ มึงไม่ดื้อเชื่อพระเจ้าเชื่อ ทิ้งตัวเองให้หมดเนาะ ทิ้งถวายกายนี่ถวายชีวิตนี่มันจะเป็นยังไงมอบพระพุทธเจ้าให้หมด แล้วเหลือแต่ความอย่างลงมั่นที่พระเจ้าตรัสรู้จริงๆว่ากายและใจนี้ไม่ใช่เราเนาะ เป็นเพียงธรรมธาตุเนาะที่มันรวมตัวกันชั่วคราว แล้วเดี๋ยวมันก็ดับสลายเนาะ บัดนี้ความทุกข์ทางกายความทุกข์ทางใจอาพาธทางกายอาพาธทางใจมันก็เสื่อมสลายไปแล้วเนาะ พ้นทุกข์พ้นทุกข์พุทโธธัมโมสังโฆ นิพพานะปัจจโยโหตุที่นี่เดี๋ยวนี้ด้วยเถอะ แม่ครูจะตั้งจิตอธิษฐานให้นะ ด้วยพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีด้วยอำนาจบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ด้วยบุญบารมีที่แม่ครูเคยทำมาทั้งอดีตชาติปัจจุบันชาติบุญบารมีของแววที่ทำมาในอดีตชาติปัจจุบันชาติรวมกับบารมีของพระพุทธเจ้าบุญบารมีของพระสาวกอริยสาวก ทุกดวงทุกดวงจิต เนาะให้รวมกันเป็นตบะเดชะพระให้เกิดสัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิจงหายไปในขณะปัจจุบันขอให้เชื่อมต่อพลังงานจักรวาล พลังงานธรรมชาติพลังงานพระพุทธพลังงานพระธรรมพลังงานพระสงฆ์พลังงานอมตะธาตุพลังงานอมตะธรรม รวมเป็นหนึ่งเดียวกันลงสู่ใจใจที่ไม่มีการแบ่งแยก ใจที่เป็นอมตะใจที่เป็นหนึ่งเนื้อเดียวกันใจที่ไม่มีใจนอกไม่มีใจในไม่มีธรรมนอกไม่มีธรรมใน รวมเป็นเอกธรรมโมสิ้นทุกข์โดยถาวรณปัจจุบันที่นี่เดี๋ยวนี้ด้วยเธอ ผ่านแล้วผ่านผ่านผ่าน
ขอบคุณแม่ครูมาก
แค่บททดสอบว่าเราจะทิ้งพระเจ้าทิ้งพุทธธรรมสงฆ์ไหมเราจะหนีไหม แค่มันทดสอบเนาะ
คุณค่ะ
ความอดทนอดกลั้นหิริโอตตัปปะ ทุกคนต้องผ่านหนทางนี้แล้วเอ้ย มันต้องแลกตายถูกไหมเราไม่สละตายมาไม่ได้เรายังห่วงรักตัวกลัวตายอยู่มาไม่ได้ ความผิดพลาดมันแค่บทเรียนแต่ไม่ได้เอามาทำร้ายตัวเองมันไม่ได้สิ่งที่น่าอาย และครูก็ผิดพลาดทุกคนก็ผิดพลาดนะผิดพลาดด้วยกันหมด เหมือนกันหมด นะ เริ่มใหม่ที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ลืมซะ ลืมแววในอดีตลืมเลยบัดนี้เป็นลูกพระเจ้าลืมตื่น
ค่ะ
ตื่นเราเคยหลงเราเคยเป็นนั่นเราเคยแช่ เราเคยปวดหัวเราเคยแน่นเราเคยปวดท้องลืมอดีตซะ
ค่ะ
มีแต่ปัจจุบันขณะที่มีแต่สังขารเกิดเอง
ค่ะ
ดับเองเกิดเองดับ เนาะ
ค่ะ
ไปส่งน้ำไป
ขอบคุณค่ะ
ส่งน้ำแล้วพัก ไปส่งพักแล้วนอนพัก นอนไม่ต้องทำอะไรนอนเฉยๆนอนหลับไปเลยเนาะ
ค่ะ
นอนหลับกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปเลย พักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สภาพมันก็จะกลืนกลับไปสู่สภาพวันนี้พักผ่อนซะ
ขอบคุณแม่ครูมากค่ะ
ไปอาบน้ำ เกิดใหม่ไม่เอาอันเก่าแล้วนะ
ค่ะ
ไม่เอาแล้วนะ ทิ้งแล้วไม่เอา ทิ้งความเป็นเราไปเลยทิ้งชีวิตแห่งซวยไปเลยเป็นลูกพุทธเจ้าแล้วเนาะเป็นสัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิแผ่นนี้ มีแต่สังขาร